บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนกับผม ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของ ช่างคมกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ งวดหมู่บ้านนี่ก็คือบ่เข้าพี่น้องจับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งนี่ เข้าสามอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าช่างคมเพิ่นให้เป็นบนล่างวิ่งสองกับสามเข้าที่สามเนาะพี่น้อง เข้าสามตัวเน้นอยู่ ถ้าเขาวิ่งก็คือได้เนาะพี่น้องเนาะเขาวิ่งก็คือได้ งานเพิ่นก็แล้วแล้วหรองานก่อสร้าง แต่ว่างานเพิ่นแล้วมื้อนี้ล่ะพี่น้องงานเพิ่น มันมีหวยมีจันทร์พร้อมพี่น้องมันใส่จันทร์พร้อม เอาไปเบิ่งนำกัน รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเขาตะเลขวิ่ง อยู่หลักร้อยก็ได้คือกันพี่น้องถ้าเขาวิ่ง งานอยู่นี่เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นก็สิเปลี่ยนงานใหม่เฮ็ด โอ้ โอ้ใส่เสาใหญ่ตัวนี้ ใส่เสาใหญ่เหล็กหนาพร้อมตัวเนาะ
เด็กกูเบิ่นเด้
ฮะ
กูเบิ่นเฮา
โอ้ไปแก้เอามันมานี่ คันบ่คันบ่ไปแก้เอาเสีย
มันมีมันมีตัวนี้อีกหนากว่านี้อีก
อืมโอ้ยังมีหนากว่านี้อีก
แม่น
อันนี้ก็บ่พันกว่าบ่นี่
พันกว่าอยู่
อืม เหล็กหนาหนาสี่ แก่มาเองคันบ่แก่มาเองเสียค่าส่งสามร้อยมาบ้านเฮา อ่าสามร้อย
เนี่ยทั้งเหล็กยังหมื่นกว่าบาทตัวนี้ตัวเล็กเจ็ดร้อยกว่า
อืม บ่อัน อันไปซื้อบานประตูแล้วเขามาส่ง ค่าส่งสามร้อย
อันนี้พากันไปซื้อเสียโต๊ะนั่งเนาะอยู่
บ่บิ๊กซี่
บิ๊กซีพุ่น
บิ๊กซี่ไปซื้อพังโคนนั่น
เออเขาฮอดว่า
ส่งฟรีไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อยู่พังโคนซื้ออยู่บิ๊กซี่น่ะ ส่งฟรี ห้าสิบกิโลฟรี
แหหาโลเนาะ
ห้าสิบกิโลฟรี
เออมันแม่นอยู่ห่างห่างใหญ่เด้
เออ เออ
เออเออยับออกแม่
อันนี้ย้อนนึงเนี่ยเรียกว่าให้วัสดุ ฉันเกินห้าเออฉันเกินห้าสิบโลไปมันอีกกิโลละ
เออ
โลละโลเนี่ย
แม่กิโลละล่ะแม่น
แม่นอยู่
ถูก
อยู่อุดรนี่มีแต่กิโลละ
อันอยู่บ้านก็อัน อันอยู่บ้านมันเลยโลเดียว โลเขาบ่เอาดิล่ะ อ่ะพอสร้างหวัดดีครับผมหวัดดีครับหันหน้ามา
ครับสวัสดีครับผม
นี่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยงวดมื้อนึงอันเขาตะเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
เขาตะเลขวิ่งจับคู่บ่เขา รอบมันออกสามเจ็ดบางแน่แมันบ่
เนี่ย
อ่า เรามันออกสามเจ็ดพวกนี้พอดี
เขาผัดเอาเกียรมาใส่อีก
อ่าบัดเอาเจ็ดมาเพิ่มอีกบ่ถ้ามันออกเจ็ดสามเจ็ดก็ยังไข่เด้เลขเบิ้ลเลขหามมันบ่ล่ะ
อ่า ครับผม
อันนี้มันเบิ้ลแหม่
อ่า
สองงวดละแหม่ บ่แม่นเขาเจ้าแปลงเอาแหม่
แปลงก็สุบบ่หน่อยอีกแล้ว
แปลงคือสมปะน้อยนี่แหม่ ออกศูนย์ศูนย์แล้วมาออกเจ็ดเจ็ดแม่นบ่ซั่น
เออ เออ
อือ มันแปลงเอา
อืม
อือ ออกศูนย์ศูนย์แล้วมาออกเจ็ดเจ็ด เอาอย่าไปว่าเพิ่น
อืม
แต่สมปะน้อยก็ยังแปลงเนาะพอสร้าง
ครับผม
โอ้คันออกสามเจ็ดพอสร้างนี่ตัวตบทั้งมือทั้งตีนนั่นบ่
สวย
คันออกสามเจ็ดนี่ อ่ะพี่น้องเอามานํกันรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมีนาเด้อ หนึ่ง วิ่งหนึ่งกับสอง นะที่มางวดนี้ละหนึ่ง อ่า หนึ่งกับสองอันนี้ อันนี้เดี๋ยวได้เลขอันนี้ โอ้ เมืองได้กี่วิ อันนี้กับอันนี้กับพันในอันนี้พันในเฮ็ดลงคลิปหรอกแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าคิดแต่ว่าคำนวณได้อยู่ตรงกันวันนี้งวดนี้ย่านบ่พลาดอยู่งวดนี้
บ่
เบิ่งเบิ่งพอสร้างขีดเน้นตัวใดอันนี้พันในลงที่ เอฟ ซี ถามอยู่ เพราะว่าเลขวิ่ง ก็บ่เคยหลุดคือกัน
ผมก็เน้นหลักสอง
โอ้พอสร้างเน้นหลักสองบ่
ครับผม หนึ่งเป็นตัวรอง ถ้ามัก ถ้ามักไก่ หนึ่งก็ได้
ว่าหนึ่งมันสิตีกลับเดี๋ยวออกจากหาหนึ่งมันก็
อืม อืม
เอาทางไงนะพอสร้างเขียน
บ่ เขียนหลายใจตู้เบิด
อืม
นี่
อืม
นี่ สามแท้แม่นบ่บัด
สามแล้วว่านี่
อืม
หนึ่งทับสามแล้วแล้ว
อืม
พี่น้องมาเบิ่งตัวพอสร้างเพิ่นเน้น
ปึ๊บ
เน้นที่สอง
ตัวติดหนึ่งไว้อยู่
โอ้
อืม
โอ้
อืม
สปอจับคู่นี่เน้นทั้งติดหนึ่งติดสองเนาะ
ครับผม ย่านหนึ่งมา
ไว้ระวังแล้ว
อ่าแต่ว่าสิบห้าบ่เน้นหรอก มันสิห่วงมาห้องเก่ามาโลด
ไว้ เว้าบ่ได้ดิประมาทบ่ได้
<laughs>
ใครคิดว่าเลขมันสิมา
อ่า
ออกกันเจ็ดเจ็ดอีก
ครับผม วิ่งหนึ่งกับสองบนล่างเหมือนเดิมเน้นที่สอง จับคู่ก็มีหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ถ้ามักลักหนึ่งก็ คือ ได้แค่หนึ่งหก อืม หลักสองก็มีสองห้าสองหกสองเจ็ดแต่ผมมักสองห้า แปดสองห้าหาจับจองลอตเตอรี่
แต่ว่าเลขติดเลขวินนั่นของพ่อสร้างเป็นห้าหกเจ็ดแม่นบ่นี่
ครับผม
อ๋อพ่อสร้างบ่ได้เขียนลงเนาะ
บอครับรัฐ
บ่บ่เขียนลงก็บ่เป็นหยังดอก
รัฐบาลไทยบ่เขียนลง
อ๋อ
เขียนลงแต่ลาว
เลขวิ่ง
ครับ เอาแต่วิ่งลง เลขติดกันมีแค่ห้าหกเจ็ดเท่านั้น ถ้ามักสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ได้ครับผม
แต่ว่าส่วนตัวพ่อสร้างมากขึ้นหนึ่งหกเนาะ
หนึ่งหกกับสองห้า
เออหลักหนึ่งอะนะ
ครับผม
ถ้าหลักสองก็คือห้าสองห้า
อืม แต่จิมามักสิบห้ามันก็สิมาดูแท้ ก็เลยบ่เอาเอามันสิบหกนี่แหละไปข้ามไปจักตัวเนี่ย
ไว้ ไว้ บ่ที่มันออกหาหนึ่งเด้
เออ
เออมันออกหาหนึ่งได้จะเริ่มเด้
เออ
เออมันมาสิบห้ากับบ่ผิดเด้
อืม สิปักลักหาไว้กับปักตัวล้อมไม่เบิดคือกันละงวด
ไว้ มัน
<laughs>
มันก็บ่แน่เด้
เออ
บางเที่ยมันก็ยืน
ไปเลยสิ
บางเที่ยมัน
ล้อมไปแล้วก็บ่อยู่
บางเที่ยบักหาเนี่ยมันก็ยืนสามงวดสี่งวดกับงวดได้เป็นได้
อ่า ยังบู ยังบูปลาอันมาได้อีกอยู่เจ็ดอีกตัวหนึ่งอะ
จักหลอดมาจะใส่สิ
<laughs> อ่า
บ่มันสิเป็นเจ็ดอื่นก็ย้านคนถือกเด้
อ๋อ
เป็นเจ็ดอื่นบ่ได้
อ่า
เจ็ดสามนี่คนก็
อ่า
เจ็ดสามคนก็ถือกหลาย
อ่า
ได้รอดเป็นคิดคิดซะ
อ่า
เออเออมันอันมัน อันเพิ่นย้านพี่น้องเฮาได้อันซื้อปลาทูมาป่น
อ่า
ก็เลยออกเจ็ดเจ็ด
ครับผม
บาดนี้ก็ได้หาขุดปูต้องมาป่นบัดนี้
คืออ่า คุณปูกับสีปลาแดกประสัตตัวบัด
อ่า
อืม
อืมคันออกสามเจ็ดได้ซื้อย่านนั้นได้ซื้อปลาทูมาป่น
ครับผม กะ ตัวที่ผมมักก็มีสองหากับหนึ่งหกละครับผม
อืม
อืม
เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
คันมักกะจัดตะขัดก็ผ่านได้เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม ครับ
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางอย่าไปซีเรียสกับมัน
ครับผม
เพราะว่า บ่ถูกงวดนี้งวดหน้าเอาไหม
เอาไหม
เพราะว่าเพิ่นยังบ่เซาหมุนได้แม่นบ่
อ่า ครับ <laughs>
<laughs> ตอดเงาเงือกๆยนมัน ได้อยู่บ่หกศูนย์
อืม สร้างเข้าบ้านเป็นสั้นละ
<laughs> เออสร้างเข้าบ้าน ฮะ
อืม
แน่ก็เจ้าตีให้เจ็ดเจ็ดก็ยังบ่เอาอยู่
เออ มา เออ
เออแม่นอยู่
เออ
อันไผ
ชาวบ้านเนาะ
เออ
อันไผอันไผถือกันไผถือก็ถือว่าเป็นเคราะห์
เก็บของเฮียนเองยางมาเมื่อวานนี่มาแล้วสร้างเข้าบ้านเจ็ดเจ็ดว่าซั่นโอ้ยละว่าเม็ดเก้าเจ็ดเถอะดอก <laughs> มันเคยออกเก้าเจ็ดแต่สร้างเข้าบ้านเถอะดอก
โอ้ โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าคือแปลก
เออ
คือตีแม่นแต่สร้าง
เออ
ฮะเส้นเลขคือกัน
เออ
โอ้สร้างเขาบ้านตีเจ็ดเจ็ดเลยน่ะ
เออ
โอ้ได้เงินพร้อมน่ะ
เออ
อุ้ย
เออ
ไปอีกสามงวด
เออ
โทรหาทางเอาทางเขามาใหม่
โอ้เนาะแม่นอยู่
ตัว
งวดหน้าไปโทษสร้างเขามาอีก
เออ เออ
อืม
เออ
อุ้ย
เออ
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพระสร้างครับผม
ครับผม ครับผม
เอาให้พี่น้องเขาช่วงมานกัน
อ่า
วันที่หนึ่งมีนานี่มันมันเฮงปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม